สวัสดีครับพี่น้อง พบกันเหมือนเดิมนะครับกับหนุ่มเหนือในออสเตรเลีย ชาแนล นะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับกลินจะพา FC ทุกท่านนะฮะไปเดินออกกำลังกายกันนะครับ เพราะว่าวันนี้นะกลินก็จะไม่ออกไปแถวนอกถนนหรือว่านอกสถานที่นะฮะเพราะว่าทางรัฐบาลเขามีการกักตัวหรือว่ามีการแบบว่าไม่ให้ออกไปไหนนะฮะเขากำลังมีการพ่นยาในสถานการณ์ของไวรัสนะฮะไวรัสโควิด แต่กลินก็จะพาเดินรอบๆบริเวณบ้านเพื่อที่จะออกกำลังกายนะฮะไปเดินดูวิวทัศน์ด้วยกันนะครับพี่น้องเนาะไปได้เลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับพี่น้องแทบไม่มีรถไม่มีอะไรเลยไม่มีรถอะไรวิ่งเท่าไหร่เลยเพราะว่า สถานการณ์ มันค่อนข้างจะ คือเขาไม่มีมาตรการนะฮะเขามีมาตรการที่แบบว่า ให้คนแบบว่าอยู่กับบ้านไม่ไปแพร่เชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จริงๆแล้วออสเตรเลียก็ไม่ได้ว่ามี เยอะนะฮะแต่ทีนี้เขาก็ ทำทั่วโลกเขาก็ทำกันนะฮะเราก็อดทนนะฮะ <laughs> อดทนและ เดี๋ยวก็ มันก็สบายใจดีนะฮะพอเราทำอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดความสบายใจ ก็ เอาละฮะดูไปนะดู วิวทัศน์อันนี้คือในบริเวณหมู่บ้านนะครับที่กเรียนอยู่นะก็จะสองข้างทางก็จะสวยนะฮะ สวยถือจัดอยู่ในขั้นว่าสวยเลยแหละ เพราะว่า ส่วนมากทางนี้นะฮะทางออสเตรเลียเขาก็จะนิยม ปลูกบ้านเขาก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆนะปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็จะดูให้สบายหูสบายตาอะไรอย่างเงี้ยฮะ กลินก็จะเดินไปเรื่อยๆฮะปกติถ้ากลินมาออกกำลังกายด้วยตัวเองนะฮะกลินก็จะจ็อกกิ้งเบาๆนะฮะจ็อกกิ้งเบาๆ วิ่งซะเลยก็ไม่ไหวเพราะว่ามันเหนื่อย เราก็อายุมากแล้วเนาะก็จะมัน <laughs> มันไม่สามารถที่จะไปวิ่งแบบนั้นได้นะฮะก็จะเดินออกกำลังกายซะมากกว่า นะฮะ อยู่ทางนี้นะฮะต้องรู้จักออกกำลังกายนะครับ รู้จักออกกำลังกาย ไม่งั้นมันจะ เพราะว่าอากาศแต่ละวันมันบางวันมันร้อนมากๆหนาวก็หนาวอะไรเงี้ยหนาวแบบติดลบเลยก็มีอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเราก็ต้องออกกำลังกายให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานอยู่ตลอดเวลานะ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น สระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำก็เงียบไม่มีคนเลยไม่มีคนมาว่ายปกติฝรั่งเขาจะมา ว่ายมีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยมาว่ายน้ำกันตรงนี้เต็มเลยแต่ทีนี้วันนี้ไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีเลยแถวคนเขาแถวนี้เขางงว่าเอ้า เขาประกาศไม่ให้เดินออกมาข้างนอกแล้วไอ้นี่มาพูดอะไรอยู่คนเดียวตรงถนน <laughs> ก็อยากให้พี่น้องได้ชมวิวทัศน์นะฮะ เดี๋ยวกลินออกกำลังกายเสร็จแล้วกลินก็จะเข้าบ้านเหมือนกันนะฮะ เป็นสวน สระว่ายน้ำอันนี้ก็จะเป็นศาลาสำหรับซื้ออะไรมากินมานั่งกิน อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฝรั่งเขาก็จะอยู่แบบ อันนั้นนะครับ เอาละพี่น้องดูอันนั้นไปแล้วกันฮะดูวิวสองข้างทางไปไม่งั้นมันจะมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวให้กลินคุยเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนกลินก็ใช่ว่าจะคุยเก่งเราเพียงแต่ว่า นี่ฮะสองข้างทาง ภาพอาจจะสั่นๆเพราะกลินไม่มีที่ถือไอ้นั่นนะไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะไม่มี ไอ้ที่จับเซลฟี่สำหรับทำวิดีโอนะฮะกำลังสั่งซื้ออยู่ครับ กำลังสั่งซื้ออยู่ ดอกไม้สวยมากเลยฮะสองข้างทาง แต่ละที่เขาก็จะจัดสวนหย่อมนะฮะแต่ละบ้านแต่ละบ้าน หมู่บ้านที่กลินอยู่นี้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะฮะมันเป็นหมู่บ้านประมาณ180หลังคานะฮะเป็นบ้านไม้นะฮะ คือราคาก็จะไม่แพงเท่าไหร่ คือคนฐานะปานกลางก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือบ้านหลังเล็กนะออสเตรเลียที่ดินอะไรแพงมาก คือถ้าใครมีที่ดินมีบ้านอะไรหลังใหญ่ๆแสดงว่าเป็นคนที่มีตังค์นะเป็นคนรวยนะฮะ อันนี้สองข้างทางนะครับนะฮะ บ้านก็จะติดกันนะไม่มีรั้วบ้านนะครับ เดิน เงียบมากเลยพี่น้องขนาดกลินเดินมานี่ 2-3 ครั้งแล้วยัง 2-3 คนนี้เพิ่งจะเจอคนเมื่อกี้นี่เอง เงียบมากเขาเก็บตัวฝรั่งเนี่ยเขาแล้วเขาเก็บตัวเขาเก็บจริงๆเราก็แปลกว่าทำไมเขาถึงกักตุนอาหารการกินกันไปซื้อกระดาษทิชชู่ไปซื้อ กับข้าวกับปลาอะไรหมดหมูอะไรอย่างเงี้ย หมูหมากาไก่ในซูเปอร์มาร์เก็ตหมดเลยนะฮะเมื่อวานกลินไปเดินดูลืมถ่ายคลิปมาให้พี่น้องดูนะ เพราะว่า ลืมถ่ายคลิปมาให้ดูเพราะว่ามันก็ชุลหุกด้วยนะฮะ สวยมากเลยเนี่ย มัน สวย โอ้โหแดดร้อนเปรี้ยงเลย นี่ขนาด 5:30 นะพี่น้อง สวยเขาจัดสวนหย่อมสวยมากสองข้างทาง ปกตินะฮะถ้าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้นะฮะเขาก็จะออกมาเดินเล่นกันนะฮะออกมาเดินเล่นกันอะไรเงี้ย สวยจริงๆ เล่นก็จะออกกำลังกายไปเรื่อยๆสัก 2-3 รอบมันจะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ เหนื่อยก็หยุดนะเนาะพี่น้องเนาะ ดีกว่าไม่ออกกำลังกายซะเลย พี่น้อง FC ทุกท่านหมั่นดูแลสุขภาพนะครับออกกำลังกายนะออกกำลังกาย โรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่มีนะฮะกินร้อนช้อนกลางล้างมือออกกำลังกายออกกำลังกายที่สำคัญมากนะครับเพราะว่า มันก็เป็นภูมิต้านทานชนิดหนึ่งหาวิตามินนะครับวิตามินซีวิตามินรวมอะไรเงี้ยมากินเพื่อเป็นภูมิต้านทานอีกทางหนึ่ง เราจะมารอแต่ อนามัยไม่ยอมจับนู่นจับนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะต้องให้มันดีมาจากภายในนะกิน ร้อนช้อนกลางอะไรไปเนี่ย พี่น้องสังเกตว่าเขาจะเอาขยะมาตั้งไว้กันแล้วนะฮะหน้าบ้านเขาจะมีขยะมาตั้งกันเต็มเลย เพราะว่าตอนนี้เขาจะมาเก็บขยะทุกวันพฤหัสนะฮะเขาจะมาตั้งไว้นะฮะแล้วก็จะมีรถมาเก็บนะฮะ ขยะเขาก็จะมีแบบขยะแบบแยกนะฮะเป็น3อย่างขยะแห้งขยะเปียกขยะรีไซเคิลนะฮะ เขาก็จะประมาณว่า แยกนะฮะคนที่นี่เขาจะมีวินัยนะบ้านเมืองเขาถึงสะอาดสะอ้านนะครับพี่น้อง ดูนะฮะสองข้างทางโอ้บ้านนี้ปลูก อะไรเนี่ยส้มเหรอมะนาวเหรอโอ้เต็มเลยลูกอะพี่น้องเลยดูสิ สวยไม่กล้าไปถ่ายของเขากลัวเขาว่าขโมย สวยมากพี่น้อง สองข้างทาง ชมวิวทิวทัศน์ไปพี่น้อง ว่าบ้านเมืองเขาเหมือนกับบ้านเราไหมอะไรอย่างเงี้ย กลินว่าจะทำวิดีโอทางขวางนะฮะให้ภาพมันเป็นขวางนะฮะแต่กลินไม่มีมือจับนะฮะหมายถึงว่าไม่มีไอ้ขาเซลฟี่สำหรับจับกล้องนะฮะมัน ผมกลินกำลังสั่งซื้อไปอยู่เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นอ่ะมือเราจะสั่นมือเราจะ โยกไปโยกมาแล้วภาพยิ่งสั่นนะฮะคือแบบนี้ยังช่วยได้นะฮะถือทางตั้งอย่างนี้มันก็ยังจับได้ มั่นคงกว่าอะไรอย่างเงี้ย พี่น้องตังลำปางเฮาเป็นจะไดพ่องบ่ฮู้เนาะเป็นจะไดพ่องบ้านเฮา ไอ้นั่นพ่องว่าไอ้สถานการณ์โลก เหมือนกับต่างเพว่าก็ว่าเป็นตะกรุงเทพ นี่รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนแต่การเหมือนยังกันหมดอะเนาะว่ามันจะยังกันหมดอะทุกตี้อะทั่วโลกก็ว่าได้พี่น้องเลย มันจะเป็นเฮาคนเดียวอดเอาเน้อพี่น้องเน้อเป็นกำลังใจให้พี่น้องกู้คู่ผู้คนเน้อครับ วันนี้กลินมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้มันต่างหากนะครับ คือ ตะวานะครับ คือกลินไปเป็นเพื่อนนะครับไปเป็นเพื่อน ของน้องคนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันสมัยอยู่บาห์เรนสมัยก่อนนะฮะ สมัยทำงานอยู่สมัยก่อนนะฮะแต่เผอิญเพื่อนคนนี้ไปเป็นเพื่อนกับเพื่อน ของกลินตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่มัธยมนะครับ เรียนอยู่มัธยมนะครับแล้วก็นี้ที่กลินตั้งแต่กลินออกจากมาทำงานที่ประเทศนู้นประเทศนี้ตั้งแต่เรียนจบมานะฮะ ก็คือบ่ได้เจอเพื่อนเห็นเลยตั้งแต่อยู่ตั้งแต่เพื่อนต่างมัธยมเลย แต่ว่านี้เพื่อนๆตักมาแล้วก็ฮื้อไลน์กลุ่มยังกันเข้ามานะครับฮื้อไลน์กลุ่มเข้ามาโอ้โหกลินได้อู้กับเพื่อนจุกใจมากเพื่อนส่งรูปสมัยนู้นสมัยนี้มาให้พอโอ้โหกลินรู้สึกว่า ไอเฮาก็นึกว่าเฮาจะบ่มีโอกาสได้เจอเพื่อนๆกลุ่มนี้แหมแล้วไงเพราะว่า คือเฮามาไกลที่สุดแล้ว <laughs> เฮามาใกล้แกอะไรนะกลินก็เดินวนไปวนมาพี่น้องมาดู นะฮะ อู้ไปแล้วนะครับว่าอู้อุ้งว่าเฮามากลินก็เดินมาใกล้เกินที่ว่ากะว่าจะไม่ได้เจอไอ้เพื่อนฝูงสมัยเฮียนกันอยู่แหมแล้วนะครับ เผอิญแต่ว่านี่ก็มาเจอเขาก็ตักตายกันมานะยินดีนักๆเลยนะยินดีนะคนเฮามันรู้สึกอบอุ่นนะฮะหรือว่าเฮาอายุนักบุเนี่ยเฮาต้องการเพื่อนเฮามีความ ง่อมความเหงาอ่ะอย่าไปบอกว่าคนยิ่งแก่ยิ่ง พี่น้องก็ยิ่งแก่ยิ่งจะนึกถึงความหลัง <laughs> ถ้าจะแตะพี่น้องผ่อต้นกะเพรากะลินนะปลูกไว้โอ้โห งามมากเลยพี่น้องเฮ้ยน่าจะผัดกะเพราแล้วนะ พอเตอะพี่น้อง ต้นนะอวบๆตรงนั้นแหละ เอ๊ทำเมนูผัดกะเพราดีป่ะเนาะ แต่รู้สึกก็เพิ่งกินไปนะกะเพราเนี่ยบ่อยที่สุดกะเพราอ่ะเพราะคุณลุงฝรั่งก็ชอบกินนะ ชอบกินผัดกะเพรานะพริกกะเลนกระดกมากเลยนะครับเพื่อน พอใกล้ๆแต่พี่น้องพี่แกะ ดกมากเลย วนไปวนมาก็บอกป้นสวนนะฮะ <laughs> สวนเล็กๆนะก็เป็นความสุขของคนแก่ บ้านเฮาก็วัยเกษียณเนาะพริกกะลินก็เริ่มสุกแล้วเนี่ยกะลินจะเก็บถ้าเฮาบ่กินนะครับพี่น้องถ้าพริกสุกๆแบบนี้นะเขาก็เก็บแจ้ตู้เย็นไว้นะครับแจ้เอาคือเอาเข้าห้องฟิตเลยนะฮะมันจะกินได้เหมือนมากเลย โอ้ วันก่อนฝนตกนะต้นไม้กะลินบ่ต้องหดน้ำเลยงาม อันนี้ใบชะพูนะครับคือใบชะพู ผักปูนกบ้านเฮานะแกงแซ่บนุ่นจะกำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจะลำ กะเพรานี่ก็คือยังไม่ได้ย้ายจ้ะนะฮะมันกำลังปลูกไว้ในกระถางก็จะย้ายไปให้มันอยู่ อ่าฮะ อ๋อ สาระแหน่นะครับ สาระแหน่ก็งามแต่เด้อเอ๊ะทำเมนูยังกินดีนะพี่น้อง ทำเมนูยังกินดี อันนี้กับผักนะครับทางเหนือห้องผักไผ่นะฮะภาษาอีสานห้องผักแพรวภาษาไทยกลางห้องอย่างบูฮูครับผมก็บูฮูจักเหมือนกันนะ <laughs> เดินดูรอบวนไปวนมากับบ่ป้วนบ้านตัวเก่าเนาะ เอ๊จะเดินแหมสักรอบจะไหวหรือเปล่านี้เนาะให้จะบ่ลุกละสิ วันนี้เนี่ยเดินมา ที่จริงก่อนทำคลิปกะลินก็เดินไป 2-3 รอบแล้วฮะ เรียกเหงื่อไว้ช่วง พอเตะ พี่น้องที่ฟังภาษาเนี่ยบ่ออกก็พยายามแกะๆเอาเนอร์กะลินก็จะอู้ผสมผสานกันเยอะเพราะกะลิน อู้ไทยก็บ่เก่งอู้เหนือก็บ่เก่ง จะเป็นภาษาอังกฤษก็บ่เก่งก็เลยเอาผสมกันลึกๆเนี่ยพี่น้อง กันลัดๆเอานะครับจะได้รูปแบบดีเนาะเพราะเฮาคลิปเฮาบ่ได้เฉพาะเจาะจงว่าคลิปเป็น คลิปกินคลิปแอวอะไรอย่างนี้นะครับคลิปกลินจะเป็นคลิปทั่วไปนะฮะพาชมนั่นชมนี่ คือหัวความเป็นอยู่นะว่ากลินอยู่กินจะได้อย่างเงี้ยกลินใช้ชีวิตอยู่กินจะได้นะ กลินก็จะเข้าบ้านก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันอิดๆแล้วอย่างแดดมันก็ยังบอ นั่นเลยครับ ดอกกลินก็ งามแต่เดอปลูกไว้นะครับพอได้หดน้ำนะครับบ่ต้องหดน้ำนะครับเพราะว่า อากาศมันชื้นอยู่แล้วครับ ดอกพวกนี้บอกให้ชอบน้ำเท่าใดนะ พี่น้องกับพ่อนะครับพ่อสองข้างต่างพ่อวิวพ่อทัดไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเปิ้ลอนุญาตให้ออกไปต่างนอกแล้วกลินจะไปถ่ายที่ลำธารน้ำนะครับลำธารน้ำมีนกมีปลามีหังฮือพอนะครับ กลินก็จะเข้าบ้านก่อนนะ เดี๋ยวกลินจะพาพี่น้องไปพอหิ้งพระกลินนะครับพระองค์นี้นะฮะ กลินได้มาจาก อันนี้นะครับเนี่ยองค์ใหญ่ๆนะครับ องค์ใหญ่ๆนะครับกลินได้มาจาก อินเดียนะครับแล้วก็เอาไปทำพิธีเปิดตาให้เกจิเปิดตานะครับแต่ก่อนเพราะว่าบ้านกลินเอาส่งมาเอามาที่บ้านกลินอยู่เชียงใหม่มันก็ครับ ก็คือตุเจ้าที่ เชียงใหม่นะฮะคือเกจิทำพิธีเปิดตาให้เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องก็จะหันว่ากลินก็จะมีพระหนักนะฮะ พระก็จะมาจากไทยพ่องมาจากอินเดียพ่องอย่างเงี้ย เขาเป็นชาวพุทธนะเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไหนเขาก็ต้องมีการไหว้พระไหว้พร จันลุ่มเอกลินก็มีองค์เทพนะครับ มีองค์เทพนะครับ มีองค์เทพนะครับ นะครับเขาอยู่ไหนเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาได้ไหว้พระไหว้พรพ่อเป็นชาวพุทธนะเนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นความสุขทางใจเนาะ เข้ามาที่บ้านนะ อ้าวไผ่นั่งอยู่นี่หมา Hello darling how are you <laughs> ฮะพี่น้อง เดี๋ยวกลินจะป่าไปพออันนั้นเด้อครับเองก็ จะป่าไปพ่อว่ากลินน่ะกักตุนอาหารการกินอะไรอย่างพ่องอย่างนี้ครับโอ้โห พี่น้องขอซื้อของมากักตุนนะครับเพราะว่าเปิ้นเฮาบ่ฮู้ว่าเปิ้นจะแฮมเม็ดใดนะครับว่าเปิ้นจะฮื้อเฮาออกไปตังนอกนะครับ นะกลินพยายาม ซื้อของมาตุนไว้ไข่เอ้ยชีสของลุงเอ้ยแฮมเอ้ยขนมปังเอ้ยของกินไทยเฮา อันยังผักต่างๆนานานะครับนะผักต่างๆนานากะหล่ำกะเริ่มซื้อมายัดตู้ไว้นะครับพี่น้อง นะครับ ซื้อมาแจ้ตู้ไว้กักตุนไว้เขาก็บอกว่าเปิ้นชื่อออกมาได้ที่จริงก็คือได้นะครับเปิ้นแต่เปิ้นที่สั่งเอานะครับเปิ้นที่สั่งออนไลน์เอา home delivery นะครับนะจันลุ่มนี่ก็จะเป็นไอ้นั้นนะพี่น้อง จันลุ่มก็จะเป็นห้องฟิตนะฮะเป็นพวก ไอศครีมเป็นหมูแช่แข็งเนื้อปลาแช่แข็งอยู่ในตู้เย็นนะครับ ฮะบรรจุไว้นะครับเพื่อเขาก็บอกว่าเปิ้นจะนี่บันไดนะอ๋อ ฮะบ่เจ๊หมดตีนะพี่น้องยังมีเห็นนะ เนี่ยตู้นี้อีกเต็มเลยซื้อมาตุนไว้ครับ มาม่าครับผม จนกว่าสถานการณ์จะหยุดนะครับซื้อไว้ครับตุนไว้นะ กาแฟขนมปังอันอย่างที่เรากินประจำนะฮะ ที่เป็นอันนี้นะซื้อมากักมาตุนไว้นะครับของกินไทยกลินก็จะซื้อข้าวนะครับเนาะเอาขาดมาได้เลยเนาะข้าว ซื้อมากักตุนมาม่าอาหารกระป๋อง นะครับเนาะ ซื้อมาอันนั้นไว้ครับมากักตุนไว้ เพราะว่าสถานการณ์เขาก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นจะใดนะครับพี่น้องเนาะ
Some years earlier. In what year was television officially introduced into Australia? 56.
อ๋อคุณลุงเพิ่นเมื่อกี้ว่าเพิ่นล้างอันอย่างพี่น้องมาพอเตอเพิ่นล้างพวกเป็นห้องอะไรอย่างคริสตัลเป็นเนาะเป็นแก้วที่เป็น แบบนู้นแบบนี้แต่ที่จริงของพวกนี้มันก็มีค่าตั้งใจนะครับแต่ที่ออสเตรเลียของพวกนี้แปลงนะครับแปลงนะครับเพราะว่าฝรั่งที่จะชอบสะสมของพวกนี้ที่จริงถามว่ามีก้าเหมือนทองคำของเขาว่ากับบ่ใจนะครับเหมือนเพชรเหมือนพลอยว่ากับบ่ใจนะฮะ เนี่ยครับ มันจะเป็นหินคริสตัลแต่ว่ามันเป็นของที่แบบว่า สวยงามอย่างเงี้ยมีค่าตั้งใจนะครับ
Correct. The National Capital
เอ๊ะก็ว่าคุณลุงเป็นเอาออกมาล้างตะกี้มันอย่างเนี่ยเพื่อมาพ่ออย่างโอ้โห ว่าเป็นล้างตากแดดไว้นี่บ่อย พี่น้องเดี๋ยวกลินก็จะขอลาพี่น้องคลิปไว้เต้าอี้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่า ก็มันจะเมินเกินนะครับถ้าเมินเกินเดี๋ยวมันจะอัปโหลดบ่ได้นะเพราะเน็ตกลินก็บ่ค่อยแฮงเท่าใดนะครับนะฮะ เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับใครชอบก็กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กลินตัวเนอครับเนาะขอบคุณนักๆครับที่ติดตามรับชมกันนะครับครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Darling say bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.